ปฏิบัติกันมาอย่างยาวนาน
อันนี้หนูมาขายให้ชุมชนที่บ้านชุมชน
ซึ่งวันลอยกระทงนี้ก็ถือว่า
แล้วอย่างนี้อันเท่าไหร่
สี่สิบเหมือนกัน
เป็นประเพณีที่
มันเหมือนกันเหรอ
เหมือนกันแต่อันใหญ่มันจะหน้าเยอะอันเล็กมันจะมีแค่ลูกเกด
ปฏิบัติกันมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่ครั้งสมัยสุโขทัย
คุณผู้ชมคะอันนี้คือขนมฝรั่งกุฏิจีน
อยุธยา
ห่อละสี่สิบบาทมีกี่อันพี่
สี่อัน
แล้วถ้าอันใหญ่ๆนี้ก็สี่สิบเหมือนกัน
กรุงธนบุรีจนมาถึงกรุงรัตนโกสินทร์
แล้วมันมันก็เหมือนกันใช่ไหมหรือว่าไอ้หน้ามันเยอะกว่าถ้าอันนี้มันจะมีแค่อันเดียวแต่ว่าอ่ะซื้อ
ก็ล้วนแต่ ปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน
ซื้อสองร้อยเอานี่สี่ห่อแล้วนั่นอันหนึ่งเป็นสองร้อย
ไม่ว่าจะเป็นการ
อ๋อได้ค่ะ
ลอยโคมไฟ
เอฟ ซี เอฟซี
ลอยประทีป
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ
หรือว่าจะเป็นการลอยกระทง
ถ่ายให้แม่หน่อย
อย่างที่กล่าวมาว่า แต่ก่อนนี่ เขาไม่ได้ลอยกระทง
มีโชคดีรวยรวยรวยนะคะพี่ถูกรางวัลที่หนึ่งจ้ะ
ด้วย หยวกกล้วยเหมือนปัจจุบันนี้
เอาอันอันใหญ่สี่ใช่ไหมคะ
ฮะ
อันใหญ่สี่อันเล็กหนึ่งใช่ไหมคะ
แต่ใช้เป็นดอกบัว
ไม่ไอไออย่างเงี้ยสี่ถุงแล้วก็อันนี้อันหนึ่งไง
มาลอย
ขอ
ใส่ไปกี่อันละ
ซึ่งแต่ก่อนนั้น
สี่สามสาม
เอาไม่เป็นไรเอาเอา
เมื่อเขตเทศบาลดอกบัวก็หายาก
ซื้อไปสี่ร้อยก็แล้วกัน นี่ใส่ห้านี่ใส่ห้า
จึงทำให้พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลรัชกาลที่สอง
อ๋อได้ค่ะ
นะก็ได้เปลี่ยนมาเป็นใช้ต้นกล้วยนี่แหละ พอเปลี่ยนมาเป็นใช้ต้นกล้วย นะก็เกิดความไม่งามนะครับไม่สวย
ก็มีแค่
ต้มชอบกินหรือเปล่า
ก็ต้องนำใบตองมาพับจีบ
ไม่มีไม่มีถุงใหญ่กว่านี้เลยโอ้ดีจังเลยได้เจอคุณ
ใส่ดอกไม้ต่างๆ
แถมอันหนึ่ง
เดี๋ยว
เข้าไป
พี่แถมอันหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
ให้เกิดความพิถีพิถันให้
แถมอันหนึ่งแถมอันหนึ่ง
คะ
สวยงาม นะ
แถมอันหนึ่งได้ไหม
จึงปฏิบัติกันมาจนถึงปัจจุบันนี้
โอ้ใจดีมากเลยคุณผู้ชม
ใส่ถุงหน่อย
จนปัจจุบันนี้ก็ยังมีการประกวด
น้ำใจยิ่งใหญ่เลยนะพี่
นี่ถุงไหนอะพี่
กระทงกันอีก
เยอะเยอะไม่ดี
อย่างละห้าใช่ไหม
ว่า
ค่ะค่ะนี่
จะทำสวย
แล้วนี่แถมอันหนึ่งเป็นหก
ใครทำสวยมากกว่า
มีสี่ร้อยอยู่นี่โอ้โหคน
ดังเช่น
หัวใจพี่หัวใจยิ่งใหญ่มาก
ทางหน่วยงานต่างๆอาจจะมีการประกวด
มามาถ่ายรูปกันถ่ายข้างหน้าร้านพี่จะได้เห็นขนม
ทำกระทง ประกวดทำกระทง
จะให้เขาถ่ายให้ใช่ไหมอ่ะมือถือมีไหม
แล้วก็มีมอบรางวัล รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองรางวัลที่สาม
นี่ขอบคุณค่ะพี่
จะได้ไปให้ประธานชุมชนเขาดู
เป็นต้น ว่าใครทำสวยกว่ากัน
อ่าบอกว่าแม่ลีน่ามาช่วยอุดหนุนนะไลฟ์สดให้ด้วยนะเนี่ย
จนถึงประกวดนางนพมาศอีก
คุณผู้ชมมาเลยนะวัดอรุณแล้วมาซื้อนี่เป็นของชุมชนชาวบ้านในชุมชนก็ทำออกมาขายนะ
วันลอยกระทงนี่ถือว่า มีหลายการประกวดนะอนุโมทนาบุญนะญาติโยมที่ต้นพระป่าเพื่อการศึกษาสามเณรวัดอรุณราชวราราม
ขนมกุฏิจีนเนี่ยพวกขนมฝรั่งกุฏิจีน ดังมากนะคุณผู้ชม
นะอนุโมทนา
มาเลยค่ะ
สาธุ
เอาลูกคู่ใครอ่ะคู่แม่เหรอ
นะ ถือว่ามาสมทบทุน นะกับทางวัดอรุณราชวราราม
ได้เกิดแล้วคันนี้
นะถวาย
ถ่ายว่า
เนี่ยได้เกิดแล้วครับ
เออ
จตุปัจจัยเทธรรม
เดี๋ยวมึงจะดังจะเป็นพระเอก
อ่าจริงเปล่าแม่จริงป่ะเนี่ย
นะเพื่อพระภิกษุสามเณรจะได้เล่าเรียน
มาถูกรางวัลที่หนึ่งเลขชุด
นะพระธรรมวินัย
หนึ่งสองสามโอ้สวยจังเลยครับสวยมากค่ะ
อนุโมทนาบุญนะตั้งจิตอธิษฐานขอพร
สวยกันที่ว่ากันเนี่ย
ขายพี่เขายัง
ตั้งจิตอธิษฐานขอพร
มาพี่อร่อยของพี่ต้องทำอร่อย
ในช่วงนี้ก็
ยืนเลยพี่ยืนเลยอร่อยค่ะ
แดดไม่ค่อยแรงมากก็ยังมีสายศรัทธาสาธุชนมาหลั่งไหลมากัน
อ่า นี่ค่ะ
เดี๋ยวได้
เรื่อยๆในช่วงนี้
ค่ะ สวยมาก
ขอบคุณค่ะ
ก็จะได้ขอพักเสียงประชาสัมพันธ์สักครู่หนึ่ง
พี่ขอบคุณ
โอ้แม่เราปลื้ม
โฟโต้
Beautiful.
Thank you thank you you're welcome อ่าพี่โอ้ยฝรั่งกินกินส้มตำส้มตำขายดีเลยค่ะฝรั่งกินส้มตำอันนี้ขนมครกสิงคโปร์ค่ะคุณผู้ชมเจ้าของนี่ลอดช่องสิงคโปร์ แต่ก็กินลอดช่อง